สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีธนูทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่อง Morning Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระพฤหัสเดินหน้าเต็มกำลัง อยู่ในภพเรือนอรินะคะ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิ ในการข้ามราศี เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการเดินหน้าเต็มกำลังของดาวพฤหัสจะเกิดผลในด้านใดกับคุณบ้าง ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูตามโหราศาสตร์ไทยคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึงวันที่ 14 มกราคม การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศี แต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักหรือจะดูทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ดาวพฤหัสยังส่งผลกับคุณอยู่ในภพเรือนอรินะคะ อาจจะมีเรื่องของความยากความเหนื่อยอยู่บ้าง แต่เมื่อดาวพระพฤหัสเดินเต็มกำลังก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้บ้าง หรือเป็นช่วงที่อุปสรรคปัญหาที่มันค้างค้างคาคาอยู่ ความติดติดขัดขัดหรือปัญหาต่างๆที่มันกระจุกอยู่ มันอาจจะค่อยๆคลี่คลายหรือแก้ปัญหาไปได้ด้วยดี ดีมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ อาจจะไม่ทั้งหมดแต่อาจจะดีขึ้นกว่าเดิม เป็นช่วงที่ชีวิตจะ มีความราบรื่นขึ้นบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันไพ่ทาโร่จะบอกอะไรชาวลัคนาราศีธนู ช่วงที่ดาวพฤหัสเดินหน้าเต็มกำลัง ดาวพฤหัสเป็นดาวของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นดาวเรื่องของ บุญ แล้วก็เป็นดาวสุภเคราะห์ก็จะมีในด้านดีๆนะคะ ถึงจะอยู่ในภพเรือนอริแต่ก็จะให้ผลในด้านดีด้วยเหมือนกัน จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีธนู ว้าว Nine of Pentacles การเงินที่มั่งคั่ง มีความอุดมสมบูรณ์ มีชีวิตที่สุขสบาย หรือไม่ก็การเงินจะคล่องตัวขึ้นนะคะ มีความสุขในการได้รับรายได้มากขึ้น Four of Cups ก่อนหน้านี้ก็มีความรู้สึกเหนื่อยเนาะ อาจจะต้องรอเงินตกเบิก รอเงินที่ควรจะได้แต่ยังไม่ได้ หรือปัญหาต่างๆที่มันติดติดขัดขัด ตอนนี้คุณจะได้รับเงินของคุณคืน หรือเงินจะค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆโฟล์ขึ้น Nine of Cups จะได้ดั่งใจมากขึ้น ความคาดหวังของคุณก็เหมือนกับจะได้เงินมากขึ้น ความสุขจะมีเข้ามามากขึ้น ความราบรื่นในชีวิตจะมีเข้ามามากขึ้น Three of Wands การได้เดินทาง การได้ขยับขยาย การเติบโต การเป็นที่รู้จัก เหมือนคุณจะมองถึงการขยับขยายงานไปต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล หรือมีเกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์การ เหมือนกับจะ งานมันจะดูเติบโตมากขึ้นนะคะ จะเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น เหมือนคุณวางแผนการก็ได้ในเรื่องของการทำงาน Nine of Swords จะมีงานเร่งงานด่วน หรือช่วงนี้คุณดูแบบมีพลัง จากที่พระพฤหัสเนาะเดินถอยหลังก็อาจจะหมดกำลัง รู้สึกเบื่อหน่าย มีความติดติดขัดขัดหรือ ตอนนี้คุณน่าจะรวบรวมจิตใจ พลังกายพลังใจให้มีความเข้มแข็งพร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะลุย ตอนนี้โอกาสของการได้ทำงานอย่างเต็มที่ มี จิตใจที่อยากจะไฟท์อยากจะสู้มากขึ้น อยากจะทำงานมากขึ้น ความสดใสมันมีเข้ามามากขึ้น The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ดาวพระพฤหัสทำงาน ก็เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่ให้การเอ็นดู ผู้ใหญ่ช่วยเหลือได้ หรือ ชีวิตที่จะมีความราบรื่น มีความผาสุกมากขึ้น อะไรที่มันสะดุดติดขัดเนาะ ช่วงนี้คุณอาจจะแบบเหมือนกับทะลวง หรือไม่ก็ไฟมันจนแบบ ปัญหาต่างๆ มันจบแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้ จากที่มันคลาคสังเรื้อรังมายาวนาน Nine of Wands คุณมีความคิดที่รอบคอบมากขึ้น เป็นคนที่วางแผนมากขึ้นกับการ ตั้งเป้าหมายในเรื่องของการงานหรือการเก็บเงินเก็บทองของคุณนะคะ ดูมันประสบความสำเร็จได้มากขึ้น แล้วก็ King of Wands ความสำเร็จขึ้นมา ความก้าวหน้าในเรื่องของงาน ความสำเร็จ การ ใช้ชีวิตแบบไม่มีความเครียดเท่าไหร่ หรือทำอะไรก็ดูราบรื่นมากขึ้น Justice มันเป็นเรื่องจริงที่คุณควรได้รับเนาะ ความถูกต้องการได้ดังหวังหรือชีวิตที่จะถูก balance มากขึ้น เหมือนชีวิตของคุณเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเนาะ จากก่อนหน้านี้ที่มันดูแบบไม่ลงตัว ไม่ลงล็อก มีความติดติดขัดขัด ไอ้นู่นก็จะได้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็จะสำเร็จก็ไม่สำเร็จแบบนี้ค่ะ ตอนนี้มันกำลังเข้าที่เข้าทาง เหมือนคุณปรับสมดุล การวางแผนต่างๆ ตอนนี้มันขับเคลื่อนไปได้ มีกำลังที่จะทำ ถ้าก่อนหน้านี้ใครมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพก็อาจจะเป็นแบบ อยากจะทำอย่างเต็มที่แต่สุขภาพไม่อำนวยอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้มันกำลังเข้าที่เข้าทาง คุณจะสามารถที่จะฟื้นกำลังใจกำลังกาย สานต่อกับสิ่งที่คุณ ตั้งเป้าหมายหรือทำมันค้างไว้อะทำได้สำเร็จ มีเงินมีทองมากขึ้น รายได้ราบรื่นมากขึ้น การงานดูเติบโต มีการงานที่ราบรื่นขึ้น อุปสรรคปัญหาต่างๆ ดูมันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ถ้าต้องการความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็มีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือ หรือไม่ก็เป็นช่วงที่ ชีวิตดูดีมากกว่าเดิม มีความสำเร็จมากกว่าเดิม หรือไม่ก็ มองไปหาใครแล้วก็เหมือนกับได้รับการตอบรับที่ดี บางท่านถ้ามีในเรื่องของตัวบทกฎหมาย มีคดีความต่างๆ ก็ช่วงนี้ค่ะ เป็นการ ผ่านเคราะห์เนาะก็เหมือนกับ โชคเข้าข้างหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณได้เต็มที่หรือผู้ใหญ่ช่วยคุณได้เต็มที่ก็ได้ดูผ่านอุปสรรคไปได้แล้วก็คุณเป็นผู้ชนะ เหมือนทุกอย่างที่มันแบบ ดูมันติดติดขัดขัดมันจะกระจ่าง ความจริงจะกระจ่างสิ่งที่คุณได้รับคือความถูกต้องการ balance ชีวิตได้อย่างลงตัวหรือคุณจะเป็นผู้ชนะกับสิ่งที่คุณไม่ได้ทำผิดใดๆตั้งก็แล้วแต่จะเม้นขึ้นมาความถูกต้องดวงชะตาที่คุณจะได้รับก็คือความสำเร็จ สิ่งที่คุณควรได้คุณจะได้ เหมือนคุณรอคอย ความถูกต้องมานานรอคอยผลสำเร็จมานานรอคอยเงินมานาน มีเกณฑ์จะได้รับ บางท่าน อาจจะรอคอยเงินมรดกเนาะก็มีเกณฑ์จะได้นะคะ การเงินจะค่อยๆฟื้นตัวแล้วก็เหมือนความราบรื่นจะเริ่มเข้ามาในชีวิตของคุณใช้ชีวิตแบบสบายมากขึ้นการเงินเข้ามามากขึ้นอะไรแบบนั้นเดี๋ยวเรามาดู ไพ่จะขยายในเรื่องของการงานว่าอย่างไรคะ การงานของคุณจะเป็นอย่างไรอีก ว้าว พรเริ่มต้นด้วยดีบางท่านก็ช่วงนี้อาจจะ เปิดกิจการงานร้านค้าใหม่หรือ กำลังเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างใหม่ก็ได้หรือบางท่านอาจจะ เหมือนติดติดขัดขัดมานานเนาะเหมือนดวงเปิดงานค่อยๆลื่นไหลไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นหรือการ เริ่มต้นอะไรของคุณก็แล้วแต่ในส่วนของงานมีเกณฑ์ที่จะ ลื่นไหลมากขึ้น มีความสำเร็จมากขึ้น พอเริ่มต้นบางท่านได้ทำอะไรใหม่ๆเนาะการลงทุน การ ขยับขยายกำลังจะมีเข้ามา ปลายทางบางท่านก็ ถ้าเคยตกงานก็จะได้งาน เหมือนไปยื่นเอกสารการทำงานไว้ก็จะถูกเรียกตัว เหมือนคุณจะจบสิ้นปัญหา ที่มันเรื้อรังที่มันคาราคาซังในส่วนของงาน เหมือนตอนนี้ ดีลงานได้งาน การพูดการเจรจาใดๆก็ดูคล่องขึ้นการ ติดต่อประสานงานใดๆก็ดูให้การตอบรับด้วยดี เฉิดฉาย เหมือนไอเดียหรือ หัวคิดของคุณหรือ สิ่งต่างๆที่คุณแสดงออกมามันถูก ให้การตอบรับในด้านดีค่ะ ลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญา คู่ค้าคู่ขายหรือ เหมือนช่วงนี้คุณได้รับการตอบรับดี การงานดูโฟลว์ขึ้น การงานดูราบรื่นมากขึ้น ปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังมาอย่างยาวนานก็จะจบ ได้ในช่วงนี้ แล้วก็ดูเติบโตมากๆ งานดูเติบโต มีคนเห็นคุณค่าในตัวคุณ การสมัครงานใดๆก็แล้วแต่ก็ดูให้การตอบรับดี บางท่านก็อาจจะถูกดึงตัวเนาะ อาจจะถูกดึงตัวโดนแย่งตัวอะไรแบบนี้ให้ไปทำงานที่อาจจะแบบมาพร้อมกันหลายๆงาน จากที่คุณไปวางใบสมัครไว้ก็อาจจะถูกเรียกตัวจากหลายๆที่ในเวลาเดียวกันก็ได้ ก็มีโอกาสแบบนั้น เหมือนคุณดูโดดเด่นนะคะ ก็เป็นช่วงที่จะได้รับโอกาสดีๆหลายๆเรื่องนะคะ ความสำเร็จในเรื่องของการงาน ความสำเร็จในเรื่องของการเงิน มีเงินมากขึ้น หรือบางท่านงานช่วงนี้อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา หรืองานที่เกี่ยวกับ ตัวบทกฎหมาย มีเกณฑ์โดดเด่นมากๆ ได้เงินก้อนโต บางท่านก็เป็นช่วงที่ถ้าสอบแข่งขันใดๆในช่วงนี้ในเรื่องของงานก็มีโอกาสได้นะคะ หรือ เหมือนกับไปยื่นประมูล หรือไปยื่นแข่งขันใดๆก็แล้วแต่ค่ะ มีเกณฑ์จะได้ เป็นผู้ชนะ ก็เหมือนจะราบรื่นมากขึ้นเนาะในส่วนของงาน ดูไม่ค่อยมีอุปสรรคเนาะ เพราะว่าคุณดูมีไฟ มี passion มีกำลังใจ มีกำลังกายที่ดี ฟื้นตัวจากเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ตอนนี้กำลังของคุณมันเต็มที่ พร้อมที่จะทำได้หลายๆอย่าง พร้อมที่จะ บุกตะลุยกับในเรื่องของงาน แต่อาจจะมีงานเข้ามาเยอะจนทำให้คุณทำไม่ทันก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงกอบโกยในเรื่องของรายได้ งานจะเยอะขึ้น แต่ก็รายได้จะมากขึ้นด้วยนะคะ บางท่านก็เคยเนาะ เคยเจอกับบททดสอบ เคยเจอกับผู้ใหญ่แบบว่าเล็งเห็นในด้านไม่ดี หรือคอยจับผิดก่อนหน้านี้ ตอนนี้คุณน่าจะ เหมือนถูกแก้ไขอะค่ะ เหมือนเขารู้แล้วว่าคุณไม่ได้เป็นคนผิด หรือไม่ก็รู้ว่า คุณไม่ได้ตั้งใจ ถ้ามีปัญหาอะไรกับผู้ใหญ่ก็ช่วงนี้ ผู้ใหญ่มองในแง่ดีมากขึ้น ในเรื่องของการเงินนะคะ หลับไม่ลงบางท่านก็ช่วงนี้ มีรายจ่ายเยอะเนาะ เครียด ปัญหาภาระหนี้สินต่างๆ ดูมันรุมเร้าคุณมากๆ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพึ่งพาใครอะ ชอบทำด้วยตัวเอง แล้วก็ มีอะไรก็เหมือนกับคิดด้วยตัวเอง ทำด้วยตัวเอง คุณมี ไหวพริบดีค่ะ มีปฏิภาณไหวพริบดี แล้วก็พึ่งแรงกำลังของตัวเอง ในเรื่องของการทำงานมาโดยตลอด สร้างงานสร้างเงินด้วยตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ คนอื่นให้ความหวังกับคุณไว้มาก คุณก็น่าจะเป็นคนที่แบกภาระให้คนอื่นเยอะมากๆเหมือนกัน ค่าใช้จ่ายของคุณส่วนมากมาจากคนรอบข้าง คนรอบตัวอะไรแบบนั้น ก็ เป็นช่วงที่คุณอาจจะมองถึง ความถูกต้องเนาะ บางท่านก็ ช่วงนี้คุณน่าจะ balance ตัวเองได้ ตัดปัญหาค่าใช้จ่ายที่มันเป็นส่วนเกินออกไปได้ สามารถที่จะ balance การเงินของคุณได้ดี หรือไม่ก็รู้จักเก็บ ได้ค่ะ เป็นช่วงที่เก็บเงินได้ด้วย คุณดูรักตัวเองมากขึ้นนะคะ เก็บหอมรอมริบรักตัวเอง อะไรที่มันเป็นปัญหาในเรื่องของการต้องจ่ายให้คนอื่น คุณก็อาจจะตัดไป ช่วงนี้คุณดูเอาแต่ใจเหมือนกันเนาะ เอาแต่ใจในส่วนของการเงินดีนะคะ เพราะคุณจะมีเงินของคุณ คุณจะมีเงินเก็บของคุณ แต่ส่วนที่ต้องจ่ายก็อาจจะจ่ายน้อยลงอะไรแบบนี้ บางท่านก็ถ้ายื่นกู้หรือทำสัญญาเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินก็อาจจะถูกอนุมัติ แล้วก็ได้เงินเป็นช่วงที่ มีเกณฑ์ที่จะเซ็นสัญญาในเรื่องของการเงิน บางท่านก็อาจจะได้มรดกนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณจะได้ซื้อบ้านซื้อรถแบบนั้นก็ได้ คุณจะมีความภูมิฐาน ดูการเงินเติบโตมากๆ ได้เงินแบบปุบปับฉับพลัน หรือการทำงานของคุณงานเร่งงานด่วนต่างๆ มันจะได้เงินมาเป็นเงินแบบ เงินที่ทำงานสั้นๆนะคะ ก็จะมีเข้ามา คุณจะกลับมามีเงินกลับมามีชื่อเสียงหรือบางท่าน ระวังการเสียเงิน จาก เรื่องของประกันรถประกันบ้าน บางท่านก็ระวังเสียเงินกับบ้าน เสียเงินกับครอบครัว เสียเงินกับ การเดินทาง แล้วก็มีเกณฑ์เสียเงินการลงทุน แต่ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันไม่คาดฝันมันจะขึ้นมา หรือบางท่านก็ ช่วงนี้อยากจะได้อยากซื้อก็จะซื้อเลยจะไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังเนาะก็จะเสียเงินโดยใช้เหตุด้วยเหมือนกัน ต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่าย มันมีเกณฑ์ที่คุณจะจ่ายเยอะด้วยนะ แต่ว่าคุณมีจ่ายอยู่แล้ว เพราะว่าความมั่นคงในเรื่องของการเงินมันมี คุณมีเงินเก็บอยู่ค่ะ เป็นช่วงที่คุณเก็บเงินได้ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเยอะ อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ สุขภาพร่างกาย ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้าน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถ หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร คุณเป็นคนที่ดื้อเหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยฟังใครเนาะ ใครบอกว่าอันนู้นกินแล้วสุขภาพดีนะ ทำอย่างนี้แล้วสุขภาพดีนะ คุณไม่ค่อยเชื่อหรอก คุณเป็นคนที่แบบดื้ออะค่ะ อาจจะ ก็ เขากินกันมานานแล้ว เขาเป็นอย่างนี้กันมานานแล้ว เขาไม่เห็นเป็นไรกันอะไรเงี้ย คุณก็จะเถียง <laughs> ก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะ ยังแข็งแรงอยู่เนาะก่อนหน้านี้ ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหมือนกับฟังไว้บ้าง เพราะว่าคุณจะปวดข้อปวดเข่าปวด ขาอะไรแบบนี้มันจะเยอะขึ้น แล้วก็เป็นช่วงที่เดินทางบ่อย แล้วก็ทำงานที่อยู่กับหน้าคอมนานๆ ก็จะปวดคอบ่าไหล่ปวดขาปวดหลังแบบนั้นก็จะเป็นมันจะเกี่ยวกับเส้นเอ็นกับข้อกระดูกอะค่ะ ก็จะต้องรักษา ตัวเองยืดเส้นยืดสายบ้าง กินให้ เหมือนเขาบอกอะไรมาว่าดีก็ลองหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนรักษาสุขภาพให้ดี บางท่านก็ระวังโรคของโรคเก่าๆจะกำเริบนะคะ บางท่านก็อาจจะเป็นเรื่องในเรื่องของด้านจิตใจเนาะ อาจจะคิดไปเองกลัวไปเอง แต่คุณมีคนที่คอยเอาใจใส่ดูแล อาจจะเป็นคุณแม่ อาจจะเป็น คนที่อยู่ใกล้ตัว ที่ คอยคะยั้นคะยอให้คุณกินทำให้สุขภาพดีขึ้นก็เป็นไปได้เนาะ ก็ดูสุขภาพร่างกายกลับมาดีขึ้นได้ค่ะ ก็อย่าดื้อ มากเท่านั้นเองค่ะ บางครั้งก็เชื่อมั่นกับความคิดตัวเองจนเกินไปเนาะ ก็ ไม่ค่อยฟังคนรอบข้างอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ไพ่สรุปจะบอกกับคุณว่าอย่างไร ไพ่ศาสตร์ของดวงดาวจะบอกคุณว่าอย่างไรอีกคะ ช่วงที่ดาวพฤหัสเดินหน้าเต็มกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะ ชาวลัคนาราศีธนู มาร์ช ดาวพระอังคารขึ้นมา ก็เป็นเรื่องของอำนาจ คุณจะมีอำนาจการต่อรอง การพูดการเจรจาใดๆ ดูมีพลัง ดูคุณมีไหวพริบดี แล้วก็ช่วงนี้ เป็นแบบนี้ค่ะ Nine of Swords การมุ่งมั่นตั้งใจ การเอาชนะ การมีพละกำลัง การอยากทำนู่นทำนี่ มันจะมีเกิดขึ้น แล้วก็ดาวพระอังคารตอนนี้มีกำลังมากอยู่ในภพเรือนปัตตนิ ก็เป็นช่วงที่คุณจะได้ ทำงานอย่างเต็มที่ ได้คู่ค้าคู่สัญญา ได้เหมือนกับ คุณจะมีความขยันมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามีกำลังวังชา พร้อมที่จะบุกตะลุยสู้ หรือพร้อมที่จะ เหมือนกับหาลูกค้ามากขึ้น ถ้าเป็นเซลล์ถ้าเป็นเหมือนกับงานของคุณอ่ะ มันจะเพิ่มขึ้น แล้วคุณก็จะสามารถเคลียร์งานได้เยอะมากขึ้น เหมือนกำลังของคุณมันฟื้นตัวค่ะ ทำให้การงานดูเติบโต มีพละกำลัง มีการตัดสินใจ แต่ระวังในเรื่องของอารมณ์กับอีโก้อัตตานะคะ ยูเรนัสเชงการเปลี่ยนแปลง ก็มีเกณฑ์ที่ดาวมฤตยูเนาะตอนนี้จรร่วมอยู่กับดาวพระพฤหัส มันจะมีเกณฑ์ได้อะไรมาแบบปุบปับฉับพลันหรือจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นชีวิตที่จะพลิกฟื้นหรือ ระวังในเรื่องของอารมณ์ของคุณนะคะอาจจะพลิกสถานการณ์ได้ จากดีๆกลายเป็นร้ายก็ได้หรือจากร้ายกลายเป็นดีก็ได้จากคำพูดจากการกระทำของคุณในทุกๆเรื่องนะคะ พอภพอริเนาะ ตัวของคุณน่ะดาวเจ้าเรือน ของตัวคุณนะคะดาวพระพฤหัสอยู่ในภพอริก็ ระวังในเรื่องของอีโก้อัตตาเพราะดาวพระอังคารขึ้นมาหมายถึงคุณจะมีพละกำลังการพูดที่ ดูมีไฟมากๆมีอีโก้อัตตามากๆระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณมันอาจจะพลิกสถานการณ์ได้พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนเพราะช่วงนี้ตัวของคุณเป็นอริกับตัวเองอยู่ อาจจะทำเรื่องที่มันง่ายๆให้มันเป็นเรื่องที่เสียหายได้ ก็พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนพยายามลดอีโก้อัตตาลง แล้วมันก็จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณได้ จะมีคนอุปถัมภ์เหมือนคุณเป็นคนที่มีเซนส์นะ คุณรู้ว่าคุณควรพูดยังไงคุณรู้ว่าคุณไปดีลงานคุณควรจะตอบยังไงคุณควรจะโน้มน้าวยังไงกับลูกค้าอะไรแบบเนี้ย ก็เหมือนคุณจะต้อง ใช้ ความคิดมากกว่าอารมณ์ ทอรัส ความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา การเงินจะดีขึ้นกินดีอยู่ดีมากขึ้นทรัพยากรรายได้ทรัพย์สมบัติจะเพิ่มขึ้นเป็นช่วงที่คุณจะได้กอบโกยในเรื่องของรายได้แล้วก็จะมีความอุดมสมบูรณ์การทำอะไร ในเรื่องของการเงินก็ จะได้รับความสำเร็จเหมือนงานจะ นำมาซึ่งรายได้ดูมีความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วก็ส่งเสริมให้คุณได้เงินมากขึ้นรายได้เยอะขึ้นหรือ อาจจะมองอีกอย่างได้ว่าช่วงนี้ถ้าคุณขยันอดทนทำงานทำอย่างแข็งขันเลยนะคะทำแบบทุ่มเทจะนำมาซึ่งการพลิกฟื้นการมีเงินมีทองการมีความสำเร็จแล้วก็ ภพเรือน ทอรัสพฤษภ ก็ มันก็จะเป็นเรื่องของ ภพอริเนาะ ก็ ถึงตัวคุณจะดูมีความติดติดขัดขัดอยู่บ้างเพราะว่าตัวของคุณเองไปเป็นอริช่วงนี้ก็ เหมือนถ้าคุณ ขยันอดทนสู้ลุยช่วงนี้ มันจะราบรื่นและได้เงินได้ทองแล้วก็ บางท่านพลิกฟื้นนะคะช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีจากที่แย่ๆก็พลิกร้ายกลายดีได้ หรือบางท่านก็ถ้า เจ็บไข้ได้ป่วยช่วงนี้ก็ร่างกายแข็งแรงขึ้น เพราะมันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีด้วย เปลี่ยนแล้วได้เงินได้ทอง พลิกฟื้นเลยค่ะ ดวงพลิกฟื้นบางท่านก็ได้โชคลาภแบบปุบปับฉับพลันก็ได้ในบางคนนะคะ ก็มีโอกาสที่ดวงของคุณจะก้าวหน้าได้เงินได้ทอง แล้วก็ คุณจะมีเซนส์สัมผัสที่ไว คุณจะอ่านคนออก คุณจะอ่านสถานการณ์ได้ออก แล้วก็สามารถที่จะ พลิกฟื้นสถานการณ์ได้ดี หรือแก้ไขปัญหาได้เร็ว เป็นช่วงที่คุณจะ ทำอะไรแล้วดูราบรื่นมากขึ้น การพูดการเจรจาต่อรอง การเข้าหาลูกค้า การเข้าหา คู่ค้าคู่ขายของคุณจะได้รับการตอบรับดี การได้นำมาซึ่งการเซ็นสัญญา การได้ลงมือทำงานแบบนั้นจะเกิดขึ้น คุณดูจะมีเรื่องของการแบบเดินทางมากขึ้น บุกตะลุยมากขึ้น มันจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้น การทำงานจะเยอะขึ้น แล้วก็เหมือนกับความรับผิดชอบในเรื่องของงานของคุณจะมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เพราะว่ายิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งทำยิ่งมีเงินมีทอง มีทรัพย์สมบัติมากขึ้นเท่าแบบนั้นเอง ชีวิตที่จะมีความอุดมสมบูรณ์จะมีเข้ามานะคะ ได้เงินได้ทอง ตัวตนของคุณดูสบายมากขึ้น มีเงินเข้ามามากขึ้น ความราบรื่นในชีวิตจะมีมากขึ้นนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาในหน้าไพ่นี้นะคะ สี่เหรียญนะคะ เศรษฐีมีเงิน แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ การมีทรัพย์สมบัติที่มากขึ้น รายได้จะเพิ่มพูนมากขึ้นจากความขยันด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะแบบ โชคก็ไม่ได้มาจาก โชคลาภลอยอย่างเดียวเนาะ อาจจะมาจากความขยัน แล้วก็เป็นโอกาสของการ ยิ่งขยันยิ่งรวยอะไรแบบนั้นนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ thanks คอมเมนต์น่ารักน่ารัก แล้วก็ สำหรับการ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ